ครับช็อตต่อนะครับช็อตต่อนะครับบันทึกไว้นะวันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
สัพพะโรคะวินาสายะปริตังโพธ มังคลัง
หกสิบห้าอันนี้เรามาเยี่ยมชมโรงทานนะครับของทีมงานเจริญพร ส้มตำไก่ทอดข้าวเหนียว นะครับ ก็จะคุณหน้าคุณตาอยู่นะ นะครับแต่ละท่านแต่ละนางนะครับ นะฮะก็คงไม่จะต้องบรรยายชื่อเสียงกันนะครับนี่ลงมือทำกันเองนะครับอ้าวก็คุณแผนส่งชูสองนิ้วมานะครับมือตำ โอ้มือตำมาด้วยนะมีมือตำมีมือปรุงไก่ทอดก็มาแล้วนะครับไก่ทอดนี่อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง นะครับ อ่า มาตักเองอะไรเองแบบไม่มีหวง ไม่ต้องเกรงใจกัน นะครับ หมดแล้วหมดเลยต้องรอกินปีหน้า นะครับก็จะเห็นบรรยากาศ นะครับ
วันดีวันนี้วันนี้
อ่า
ของอีตูอะ
เอ้า
ของอีตู
เมื่อคืนก็โทรหาทั้งคืนนะ
โทรหาใคร
หาก๊อฟอ่ะหาใครอ่ะถามจอนเนี่ยจอน
ผมนอนแล้ว
เอาเหรอรีบนอนทำไมเนาะเพราะเราต้องมาออกโรงทานไม่ใช่เหรอ เนาะโอ้ดูประชาชนมากมากมากมายเลยนะครับ นะฮะเข้าแถวดีกว่าไหมเข้าแถวยาวๆหน่อยเนาะ นะครับ ก็ วันนี้มางานร่วมมุทิตาจิตนะครับก็จะมีข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวไก่ทอด นะครับข้าวเหนียวส้มตำตามภาษาบ้านเราเนี่ยครับ นะครับก็อุ้ย ขออนุญาตนะครับ นะฮะ อ่าก็ให้ดูนะครับ ด้านหน้าแล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับ อุ้ยจริงๆผมยังไม่ได้ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ นะขออนุญาตบันทึกภาพไว้ไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องต้องถ่ายแต่ตัวหัวไม่มี นะครับเพราะกฎหมายใหม่นะครับ นะฮะอันนี้เรามาดู อ่ามาดูทอดไก่กันใหม่ๆสดๆนะครับ นะครับมีหลายอย่างมีทั้งน่องมีทั้งปีกมีทั้ง เล็บมือนาง นะครับ อ่านะครับก็ นะครับให้ให้เห็นนะครับ อ่า ไม่มีหวงนะครับไม่มีหวง นะครับ
ข้าวเหนียวไปเลยว่า
อ่า อ่ามีข้าวเหนียวแยกด้วยนะครับก็จะเห็นความสามัคคี นะครับอันนี้เป็นโรงทานสามัคคีนะครับ ก็หลายท่านเราไม่ได้เอ่ยชื่อกันนะตอนนี้เราก็ถ่ายเบื้องหลังไว้ นะครับถ่ายข้างหน้าไม่ได้ยังไม่ได้ขออนุญาตนะครับก็เลยต้องถ่ายข้างหลังนะครับ อนุญาตให้ถ่ายหน้านะครับอนุญาตนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะถ่ายแต่ตัวหัวไม่มีกันอีก นะฮะก็นี่ นะครับคนตำก็ตำไปคนทอดก็ทอดไปนะครับ
วิตังยาวนิ พานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังเต
ถือว่าเป็นสัตบุรุษ สัตบุรุษสถานครับ นะสัตบุรุษสถานนะครับ ก็ถือว่าทานของสัตบุรุษนะครับ
อา ทนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจ
ที่มาร่วมด้วยช่วยกันในงานมันแสดงมุทิตาจิต กตัญญูกตเวทีนะครับ ถวายแด่พระราชมงคล
ฉา มิสังฆ
วัชราธรครับ
ังเต
หรือหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลนะครับ
อายุวัฒ นังที
อ้าวส้มตำหมดไปอีกหม้อหนึ่ง
ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
นะครับเดี๋ยวต้องเติมหม้อใหม่ นะครับ อ่ามีผักมีอะไร เดี๋ยวเข้าแถวได้เลยนะ
ติสุ ขังติอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิ
ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ นะครับข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำทางนี้เลยนะครับ
นังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังเต
นะครับเข้าแถวได้เข้าแถวได้เลยนะครับ เข้าแถวได้นะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ก็
วัฒนังชีวิตังยาวนิพานังสร
แผนกมะละกอ นะครับขูดมะละกอนะครับ อันนี้ดีกว่าผมก็จะได้ภาพโดยรวมนะครับ
ณังคัจฉา
ไป ไปหามุมหา
มิ
location ในการถ่ายมาแล้วนะครับ ก็ทีมงานเจริญพรนะครับ
ยัมปิเต
ทีมงานเจริญพร
อัตเว
นะครับ
สัญจตวา
ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำทางนี้นะครับข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำทางนี้นะครับ
ปัญจทศ
ช้าหมดอดกินต้องรอปีหน้านะครับ
สหัสสานินามามิสิรสา
ห้าปีเราจะมาทีเดียวนะครับเราจะมาครั้งเดียว
เต สังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามา
นะครับ ก็จะเห็นเครื่องปรุงใหม่ๆสดๆนะครับ
วากา รานุภาเวนะหันต
อันนี้เป็นความร่วม แรงร่วมใจร่วมปัจจัยกันนะครับ
วาสัพเพ
นะครับ
ภเว
ส่วนอีกด้านหนึ่ง
อเน กาอันตรายา
ส่วนด้านหนึ่งนะครับ ก็โรงทาน
ปิวินัส
นะครับของเจริญพรเหมือนกันนะครับ
สันตุอเส
ไอติม
สโต สัมพุทเท
นะครับ ไอติม เออ
สุเวสติสหัสเกสัต
ขอเขาจะตัวหัวทิ้งไว้
จตสหัสสานินามา
เขาจะตัวหัวทิ้งไว้เนาะ อ่าเขาจะตัวหัวทิ้งไว้ได้
สังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเร
นะครับก็ ไอติมครับไอติมรับได้ครับรับฟรี
นะนามา มิหังนมการา
เดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยปีหน้าต้องมาคอยกินนะ ปีละครั้งเดียวนะครับ ที่จะมากันวันนี้นะครับ
สัพเพ อุปัตถเวอเน
นะก็ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ
กา อันตรายาปิวินา
ผู้คนก็จะมากมายหน่อยนะครับ
สันตุอเส
อันนี้เราถ่ายแต
สโต่
หลังด้านหลังนะครับด้านหน้าไม่ได้ขออนุญาตเขานะฮะ
สัมพุทเท นโวตรสเต
นะครับ ก็จะมีโรงทานเยอะนะครับ
สจ
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมเหมือนกัน
ตา ริสสหัสเกวิสติสตสหัส
นะครับ นะฮะก็มีสัตบุรุษนะครับที่มา
นินามามิสิร สา อหังเต
มอบทานถวายทานแล้วก็สัตบุรุษผู้มารับทานนะครับ
สังธัมมัญจะสัง
วันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ
ทะเรนะนามา
ไอติมก่อนก็ได้ไอติม
มิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสา
นะครับเย็นใจไอติมได้นะครับ นะครับ ฝั่งซ้ายไอติมฝั่งขวา
อุปัตถเว
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอด
อเน กาอันตรายาปิวินัสสันตุอเส
นะครับข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดนะครับ อ่านะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับความรักความสามัคคีความอบอุ่นของพี่น้องทีมงานเจริญพรนะครับ
ตาโต นะโม อะระหะโต สัมมาสัมพุท
เห็นที่ไหนทักทายกันได้นะครับ นะฮะ
นะโม อุตตมะทั มมาสสวา
ก็
คาตังเท
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ
วเต นิตนะโม
นะก็เดี๋ยวผมจะต้องไปช่วยงานตรงจุดอื่นด้วย
ตาสาภิวิโส ตสีระเต
นะครับ
ติโนนะโมโห
สวัสดีครับ
มันสยาราชา สยาสสาทุกังนะโม